ยิ้มหวาน เอาของป๊าป๊าไปเล่นอีกแล้ว อย่าหัก โอ้ยอย่าซื้อใหม่แล้ว มานี่เลย ห้ามทำของป๊าป๊าหักนะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ลูกผมโคตรซนเลย อันที่ห้าแล้ว ที่มันทำหัก อะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย อะไรของน้องคะเนี่ย ให้ป๊าเหรอ อันนี้อะไร คัน อืม เอาแซมบักมาให้ โฆษณา ไปไหน